สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่ที่ร้านสุภวาทแทรกเตอร์นะครับ บ้านท่าด่าน ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยก็ไม่ได้มานานเหมือนกันครับร้านนี้ คลิปนี้ก็เลยจะมาอัปเดตให้ดูหน่อย ยังไม่ค่อยเห็นรถเข้าใหม่เลยนะครับ มี TFR คันหนึ่งแล้วก็ เครื่องอัดฟาง2เครื่องครับ แล้วก็มีพวกผานนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถ รถไถก็ยังไม่เห็นนะ น่าจะยังไม่มีเข้าใหม่นะครับ แต่ก่อนก็นี่ครับเขาจะวางขายเต็มนี่เลยนะ ฝั่งรถไถรถเกี่ยว ฝั่งนี้ มารอบนี้ก็ไม่มีแล้ว น่าจะขายออกหมดแล้วครับ ก็มีรถไถนี่นะ L22 เดี๋ยวมาดูหน่อยครับมีคันไหนบ้าง นี่เลยเริ่มต้นคันนี้ครับ คูโบต้า L22 น่าจะเพิ่งมานะเพราะว่า มารอบก่อนก็ไม่เห็นครับ เนี่ย2-3คันนี้เพิ่งเห็นครับ ฮิโนโมโตะ ฮิโนโมโตะ คันนี้แปลงใส่ LED ด้วยครับน่าจะขับได้นะมีแบตอยู่ครับ รถเกี่ยว รุ่นอะไรเนี่ย โอ้ตูดสวยครับ รถเกี่ยวมีคันนึงครับ คันนี้ก็แยกอะไรแล้ว มีคัสซีอยู่2คันนะครับ แล้วก็มีรถกระบะ นี่นะ อันนี้เทรลเลอร์ลากพ่วงครับมีอยู่3คัน น่าจะขายเหมือนกันครับ อันนี้ยาวมาก คันที่2ก็สั้นมาหน่อย คันที่3คันที่3ก็ยาวนะ นี่ครับ สนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาเลยนะครับ มีมอเตอร์ไซค์ นี่ครับ มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ บางส่วน แต่ก่อนก็มีเยอะนะร้านนี้จะเอามอเตอร์ไซค์เข้ามาเยอะนะครับ อย่างตรงนี้เลยนะครับพื้นที่ตรงนี้มีแต่มอเตอร์ไซค์ แต่ก็ขายออกไปบ้างนะครับแล้วก็ชำแหละบ้าง ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ครับ คันนี้ยังสวยๆอยู่เลย Yamaha R15 เสียแค่ช่วงหน้าเองครับ ข้างหลังยังอยู่เต็มนะ เวฟ125อุปกรณ์น่าจะครบนะ อะไรทาทาครับประตู มีกระบะด้วยนะ นี่ครับมอเตอร์ไซค์มีอยู่ประมาณนี้ คันนี้เท่ดีครับ เขาว่า เขาเรียกอะไร Racing R เหรอ เท่ดีนะ ดีครับ ไฟหน้าน้อยๆ มอเตอร์ไซค์ประมาณนี้ครับ ข้างในไม่เห็นรถแล้ว อันนี้ทำรุ่นอะไรอยู่36โอ้นี่ครับ มี36อยู่คันหนึ่งกำลังบิวอยู่เลย รื้ออย่างนี้เลยครับ เนี่ยชิ้นส่วนขัดทำสีใหม่ ขัดถึงเหล็กเลยครับ L36 เนี่ยอุปกรณ์ก็รองพื้นไว้หมดแล้วนี่ครับ แขวนไว้นะ นี่ล้อ นี่เอาอะไรขัดอ่ะลูกหมูเหรอ โอ้ขัดได้แบบขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ย ขัดจนถึงเหล็กเลยครับ อันนี้ก็ขายไหมคันนี้ เนี่ยรถไถ เอาคันนี้ก็ขายครับ มีอยู่คันหนึ่งรถไถ L36 อีกคันก็กำลังทำอยู่ คันนี้น่าจะไปลุยงานมานะ เนี่ย โรตารี่ยังเปียกๆอยู่เลยครับ มีโรตารี่ขายด้วย ฟาร์มเทค ฝั่งนี้ก็จะมีอะไรมอเตอร์ไซค์อยู่บ้างนะครับ นี่นะ ขายเหมือนกันเรามาเลือกดูนะ เป็นอะไรมอเตอร์ไซค์มือสอง มาแล้วก็ดูให้ทั่วครับ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีรถเข้าใหม่พอดีว่า ขายออกหมดนะครับ ขายดีครับ ไม่มีรถโชว์เลย อันนี้ก็เป็นพวกอะไรที่ ตัดมาจากรถเกี่ยวครับ มีโฟล์คลิฟต์2คัน นี่ครับ ผ่านพวกนี้ก็ขายครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสอง โรตารี่2 เมตร 20โอ้โห ของอะไรเนี่ย ตราช้างด้วยครับ ยาวมาก น่าจะใส่รถใหญ่ๆนะ M70 ครับ M85 70 80 แถวนี้ก็จะเป็นผานมือสองครับ ใหญ่ๆเลยเนี่ยเริ่ม อันเล็กก็มี ผานยกร่องครับ ใหญ่มากนะ ก็จะใส่รถรุ่นใหญ่ครับ อันนี้เครื่องอัดฟางตราช้างครับ มี2เครื่อง สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มี TFR อยู่คันหนึ่งออกหลายคลิปอยู่นะเนี่ยคันนี้ เป็น TFR แคป ทำสีใหม่ครับทำอยู่ที่นี่แหละ ก็ขายเหมือนกันครับ โอเคมารอบนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ได้เดินชมทั่วร้านแล้ว เพื่อนๆท่านใดที่ ชมคลิปแล้วนะครับสนใจคันไหนก็ สามารถติดต่อสอบถามมาตามเบอร์นี้เลยนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีร้านประมาณนี้นะครับขายรถมือสอง อยากจะให้ผมพาไปดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำมาได้นะช่วงนี้ก็พอจะมีเวลาว่างครับถ้าไม่ไกลมากผมจะพาไปดูนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีรถเก่าจอดไว้ไม่ได้ใช้นะครับ หรือว่ามีรถที่อยากจะขายก็ ติดต่อมาหาผมเลยนะครับ ถ้าไม่ไกลมากผมจะวิ่งไปรีวิวให้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ